สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้สิพามาเขาปลาเด้อค่ะหาเห็ด นี่ จักสิได้ จักสิมานให้บ่มานพี่น้องมาลุ้นนำกันนะคะ เขาปลาได้ยินข่าวว่า เห็ดออกไหม ไปไปลุ้นนำกันค่ะ ขึ้นภูพี่น้อง ขึ้นภูลังกา เห็นไหมเสียงหอบ เสียงหายใจเมื่อย มาลุ้นค่ะมื้อนี้ สิมาน สิมานหยัง เพิ่นว่าเห็ดก็ยังออกอยู่เด้ค่ะ สิมาเบิ่งเห็ด ได้หยังก็เอาละมื้อนี้ สิได้บ่ สิได้เห็ดพอแกงบ่มื้อนี้ ทางขึ้น มาเขามื้อนี้ หุ่นสูงสูงหุ่น ไป ลุย ลุยลุย แล้วพี่น้อง เห็ดเพิง นี่จ้ะ นี่ สองดอกพี่น้อง งามเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่พี่น้อง เห็นไหม หมูได้เห็ดสองดอกไหม เห็ดเพิงดีนี่ นี่ เดี๋ยวมาเห็นตะไก่เลยไหม นี่ เฮ้ยสวยๆเลยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปต่อจ้ะเดี๋ยวจ้ะพี่น้องนี่ นี่ เห็ดเพิงจ้ะ โอ้ขาตั้งกล้องก็ ตั้งบ่ได้พี่น้องนี่ค่ะดอกงามๆ นี่ตัว ยังเห็น เห็ดเพิงดำพี่น้อง เห็นไหม โอ้ใบใหม่ โทษขออภัยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง เห็ดผึ้งสองดอกงามๆเลยจ้ะ นี่ โอ้ยหมด นี่จ้ะ นี่จ้ะ สองดอกงามๆ หืม ไปรุ่นต่อจ้ะ น้องพอแล้ว อีกสองดอกจ้ะ เห็ดผึ้ง นี่จ้ะ สวยๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ รุ่นกันต่อจ้ะเจอแล้วค่ะพี่น้อง สองดอก นี่จ้าเห็ดผึ้ง นี่จ้ะ อืม นี่ นี่จ้ะ งามๆเลยจ้ะ ผลอีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ หมานหมานเด้อจ้า นี่จ้ะ อย่าลุ่นกันต่อค่ะ พี่น้องกลับบ้านแล้วได้ซ้ำนี่ละ อืม ให้เบิง มาแล้วตอนแรกมื้อเช้าเทื่อหนึ่งแต่บ่ได้ถ่ายคลิปหรอกว่า อันนี้มารอบสองพี่น้อง เอาไปตืมกันจ้ะ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่ค่อยหมานปานใดค่ะ เดี๋ยว คลิปหน้าเนาะสิพามาหาใหม่นะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีจ้า